สวัสดีค่ะทุกคนก็วันนี้นะคะเริ่มวันกันตอนบ่ายสองครึ่งนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะพาทุกคนไปทัวร์เขาค้อกันนะคะ นี่เลยวันนี้คือผู้ร่วมทริปของเรานี่ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามีแผนก็คือเดี๋ยวเราจะขึ้นไปเขาค้อเนาะเราจะเอากล้วยนะคะ ไปส่งลูกค้ากันแล้วเราก็ถือโอกาสนะคะ เนื่องในเมื่อประมาณสี่วันที่แล้วนะคะ เป็นวันเกิดก็คือ เดี๋ยวเราจะพาแม่นะคะ ไปหาอะไรกินอร่อยๆกันที่ร้านลับ ใครอยากรู้ว่าร้านอะไรเดี๋ยวรอดูในคลิปนะคะ แล้วก็ความบังเอิญอีกอย่างหนึ่งนะคะ วันนี้เป็นวันที่ตรงกับเทศกาลดีปาวลีนะคะ ซึ่งเป็นความเชื่อของชาวอินเดียชาวฮินดูนะคะ ว่าเขาจะเป็นวันที่ไหว้แบบพวกเทพนะคะ เช่น พระแม่ลักษมีนะคะ หลักๆ ก็คือเน้นไหว้พระแม่ลักษมีเลย แล้วก็พระพิฆเนศหรือพระแม่กาลีถ้าเราอยากขึ้นไปไหว้เนี่ยก็สามารถไหว้ได้นะคะ ซึ่งเทศกาลเนี่ยเขาจะจัดช่วงกลางคืนเดี๋ยวเรานะคะ จะพาแม่เนี่ยขึ้นไปไหว้กันช่วงกลางคืนที่เทวสถานพระพิฆเนศเขาค้อเพชรบูรณ์นะคะ แม่อยากไหว้ไหมคะ
จ้ะ
นี่อันนี้ก็คือเป็น costume นะคะสีชมพูเขาจะเน้นแต่งตัวเป็น feel แบบว่าสีสันใช่ไหมคะเลือก
เป็นสีสดใส เพราะว่ามันเหมือนกับแบบเป็นวันปีใหม่ของชาวฮินดูเลย
อ่า เป็นวันปีใหม่ของชาวฮินดูนะคะ เดี๋ยวอันดับแรกเลยเราไปส่งของให้ลูกค้ากันก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวไปกินข้าวกัน แล้วก็น่าจะพอดีกับช่วงเย็น เพราะว่างานเขาจะเริ่มประมาณทุ่มหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศวันนี้กันค่ะ บอกเลยว่าวันนี้กิจกรรมคือแน่นมากนะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูเขาค้อกันช่วงนี้ เดี๋ยวรอดูนะคะว่าจะเป็นยังไงภาพรวมวันนี้ไปกันค่ะ คือความโชคดีของเราก็คือวันนี้ท้องฟ้าแจ่มใสมากนะคะ นี่อันนั้นคือเขาเรียกว่าภูทับเบิกใช่ไหม นี่นะคะ ตรงนั้นก็จะเป็นภูทับเบิกนี่ทุกคน มันต้องขึ้นไปอีกนะคะ แต่ว่าวันนี้ที่เราจะไปกันก็คือไปแค่โซนตรงเขาค้อเราไม่ได้ไต่ขึ้นไปตรงภูทับเบิกเนาะ คือแบบคนอ่ะชอบคิดว่าเพชรบูรณ์อ่ะอยู่เพชรบูรณ์คนก็ถามว่าเอ้ยเพชรบูรณ์เป็นไงบ้างหนาวไหมจริงๆคือไม่หนาวนะคะ ในเมืองคือปกติเนาะแม่เนาะจริงแบบในอากาศในเมืองก็คือปกติทั่วไปเหมือนจังหวัดรอบข้างเลยเหมือนพิษณุโลกพิจิตรกำแพงเพชรอุตรดิตถ์สุโขทัยก็คือเหมือนกันแต่ว่าแค่จะมีเขาค้อนะคะ ซึ่งช่วงนี้จะเป็นช่วงที่เป็น high season ของเขา เขาก็จะแบบอากาศดีหมอกลง ถ้าวันไหนฝนตกก็จะหมอกลงขับไปก็จะแบบเย็นสบายอย่างเงี้ย แต่ถ้าถามว่าในเมืองก็คือไม่ได้แบบหนาวอะไรขนาดนั้นทุกคน ให้แม่ลองแนะนำของดีเพชรบูรณ์สามอย่างอะไรก็ได้ที่คิดว่าเป็นของดีประจำจังหวัดเพชรบูรณ์
มีประจำจังหวัดเพชรบูรณ์ ถ้าเป็นอาหารก็จะเป็นพวกถ้าเป็นของฝากก็จะเป็นกล้วยส้มมะขาม
ใช่กล้วยส้มมะขามนะคะ
เออแล้วก็เป็นพวกมะขามแช่อิ่มอะไรพวกเนี้ย มะขามกุ้งอะไรพวกเนี้ย ถ้าเป็นที่ท่องเที่ยวก็จะเป็นเขาค้อ
เขาค้อภูทับเบิก
ใช่ภูทับเบิก
ภูทับเบิกจริงคือช่วงเนี้ยต้องบอกว่าเดี๋ยวเเนี้ยเพชรบูรณ์อะเริ่มเปลี่ยนแปลงนะคะ แต่ก่อนก็จะเป็นเมืองเล็กๆที่แบบว่าเงียบๆเศรษฐกิจก็แบบนิ่งๆไม่ได้มีการขยับขยายอะไรมากมาย แต่ว่าตอนนี้เหมือนมันเป็นยุคที่แบบคนรุ่นใหม่อะกลับมาอยู่ที่จังหวัดของตัวเองมากขึ้น ว่ามันเหมือนแบบเป็นเจนใหม่ๆแล้วทุกคน เดี๋ยวนี้นะคะก็เลยเริ่มจะมีแบบว่ารีวงรีวิวเพชรบูรณ์อะไรเงี้ยแต่ก่อนที่หาดูไม่ได้นะถ้าร้านดังก็คือต้องเป็นร้านที่แบบพ่อกับแม่บอกมาหรือว่าพ่อแม่พาไปกินตั้งแต่เด็กอะไรเงี้ยค่ะพอมันเริ่มมีแบบเนี้ยมันก็ทำให้มีร้านอาหารหรือว่าคนที่ทำกิจการอ่ะก็ทำให้สอดคล้องกับแนวที่คนชอบไปอีกอย่างเงี้ยมันก็เลยยิ่งส่งเสริมกันไปใหญ่นะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้เพชรบูรณ์ก็เริ่มเจริญแล้วทุกคนเย้ ก็อะไรอีกอะเดี๋ยวนี้จะมีสุกี้เจ้าดังกำลังจะมาเปิดแม่เห็นข่าวหรือยังแม่รู้จักหรือเปล่า
เออเหมือนจะคุณคุณว่ามี
สุกี้อะไร
อะไรวะอะไรวะเป็นสุกี้หรือชาบูหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ
ใช่
ชื่ออะไรวะ
เท่าแก่น้อยเปล่า
คล้าย
อาจจะยังนะคะ เอาจริงๆอ่ะเพชรบูรณ์มันเมืองมันเล็กแต่ว่ามันก็เป็นทางผ่านนะคะทางผ่านไปกรุงเทพอยู่กรุงเทพอย่างเงี้ยหรือว่าอยู่โซนแบบโซนภาคกลางลงไปอย่างเงี้ยก็อาจจะแวะที่เขาค้อก่อนไม่ต้องขึ้นไปถึงแบบเชียงใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าถ้ากรุงเทพขับมามันตรงมาได้เลยไงมาปล่อยใจปล่อยใจจอยๆสักวันสองวันเสาร์เสาร์อาทิตย์แล้วก็กลับพอได้เติมธรรมชาติได้อยู่แต่ก็ต้องยอมรับใช่ไหมว่ามันธรรมดาอยู่แล้วว่าป่าของโซนเนี้ยมันจะไม่ได้แบบสวยงามเท่ากับที่ป่าของแบบโซนเชียงใหม่เชียงรายหรือภาคเหนือลำพูนอะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนใหญ่เขาค้อเนี่ยเขาจะไม่ได้เน้นที่ธรรมชาติมากจะเน้นเที่ยวสิ่งปลูกสร้างสิ่งปลูกสร้างที่อยู่ที่ธรรมชาติใช่เช่นคาเฟ่ใดเอ่ย
ถ่ายรูป เนี่ยถ่ายรูป
ที่พักอะไรเอ่ยอย่างเงี้ยนะคะก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่าวันนี้จะพาไปไหนแต่เราอ่ะไม่ได้มาเพื่อที่จะมาแบบเที่ยวคาเฟ่ตะลุยคาเฟ่ขนาดนั้นวันนี้คือเรามาทำธุระด้วยแล้วก็มากินข้าวด้วยนะคะแล้วเราจะพาแม่ไปไหว้พระด้วยก็เลยเดี๋ยวลองไปดูเขาค้อในแบบฉบับของเรากันว่าหนึ่งวันเนี่ยเราเราแวะที่ไหนบ้างนะคะเผื่อใครลองมาดูเนี่ยเรามีไอเดียไปตามพิกัดอะไรเงี้ยก็ลองไปเที่ยวไปแวะชมกันได้นะคะไปะเดี๋ยวเราจะขึ้นเขาแล้วทุกคน ของโปรดนะคะ
อร่อยดีอ่ะ
แม่ชอบมาตั้งแต่เด็กแล้วเหรอ แล้วประเด็นคืออันเนี้ยไม่ใช่อันเดียวที่มีคือจริงๆแม่มีสต็อกเป็นโล แต่ว่าอันเนี้ยแบ่งมาแล้วอันนี้คือแบ่งแล้วนะอันเนี้ยอันนี้คือแบ่งแล้วไม่ใช่ทั้งหมดนะ ก็คือชอบกินมากชอบกินเกิน
อ๋อลูกสาวซื้อมาฝากเยอะค่ะ
เยอะมาก นี่ทุกคนถึงแล้วเดี๋ยวเราจะเอาของมาส่งก่อนนะคะ คือความหิวตอนนี้คือระดับสิบ หิวมาก อ่าไหนวันนี้คุณหนาเอาอะไรมาส่งลูกค้าบ้างคะ
สั่งกล้วยฉาบสิบโลค่ะ
อืมนี่นะคะทุกคน
มีอยู่
นี่นะคะทุกคน กล้วยทั้งหมด สิบสอง โลที่เรากำลังจะต้องแบกไปเองนะคะ บอกแกไปแล้วค่ะ เดี๋ยวถ่ายรูปให้แกดู แล้ว signature ของที่นี่นะคะ เขาจะเป็นสิ่งนี้ค่ะ นี่ ดูน่ารัก มันจะเป็นแบบ feel แบบเนี้ย เขาเนี่ยนะ feel กระจกกระจกกลางป่านะคะ ใช่ไหม เนี่ยมันจะสะท้อน เราก็จะสามารถที่จะมาเซลฟี่เซลใจอะไรตรงนี้ได้นะคะ ถ่ายรูปตรงนี้สวยๆกรุบๆแม่บอกมือหน่อย นี่ได้กาแฟแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปหาข้าวกินกันต่อนะคะ ขับรถจากนี่ประมาณอีก ยี่สิบนาทีแล้วก็ได้กินข้าวกันแล้วค่ะ ใครที่ผ่านไปผ่านมานะคะ เขาค้อก็คือแวะได้ตรงนี้ พื้นที่กว้างขวาง คือเขาจะขายพวกแบบของฟงของฝากอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ กล้วยฉาบก็อร่อยนะคะ แวะมาอุดหนุนกันได้โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ เราก็ถึงแล้วนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้าน Uncle Tom Pizza นะคะ เป็นร้านพิซซ่าที่อยู่หลังแบบวัดผาซ่อนแก้วพอดีเป๊ะเลยทุกคน คือตอนแรกอะเห็นในแบบในเฟซในอะไรอย่างงี้ใช่ไหม คือจริงๆอะเห็นรีวิวมาสักพักแล้ว แต่ว่าแบบไม่คิดว่ามันจะขนาดนี้ เดี๋ยวทุกคนลองดูวิวของร้านเขากัน อืม เป็นไงบ้างคะแม่ เนี่ยทุกคนดูความอลังการ เดี๋ยวเราจะเดินไปให้ดูใกล้ๆ ร้านแบบบรรยากาศดีกว่าที่คิดอะ แล้วแบบเรามาถูกเวลาพอดีเป็นเวลาแสงเย็นที่แบบ นี่คือวิวนะคะ นี่คือวิวจากร้านพิซซ่านะคะ ที่แบบเกินเรื่องมากแล้วอะทุกคนหันมาตรงนี้ปึ้ง เป็นวิววัดพระธาตุผาซ่อนแก้ว ตามพิกัดมาได้เลยทุกคนมาไม่ยากแล้วทางที่เราขึ้นมามันไม่ได้ชันมากก็คือแบบรถเก๋งมาได้นะคะ ขับมาได้ง่ายสบายมากๆนี่เราก็กำลังรออาหารกันอยู่นะคะ เดี๋ยวรอดูว่าวันนี้เราสั่งอะไรมากินกันบ้างนะคะ นี่นะคะ อาหารของเรามาแล้วเมื่อกี้คือแอบจกอันนี้ไปแล้วนิดนึง นี่เป็นซี่โครงนะคะ นี่เป็นพิซซ่า แล้วก็นี่เป็นซีซ่าสลัด เป็นไงบ้าง แม่หิวไหม หิวแล้ว พิซซ่า ใหญ่มากอะดูดิ ใหญ่กว่าหน้าอีกอะซีซ่าสลัด อันนี้เป็นซี่โครงนะคะราดซอสบาร์บีคิวเลยนี่โอเคค่ะทุกคนจบแล้วนะคะ มื้อนี้ก็นี่เลย ร้านพิซซ่าของลุงทอมนะคะ ใครที่ผ่านไปผ่านมานะคะ หรือว่าแวะมาไหว้พระที่วัดพระธาตุผาซ่อนแก้วนะคะ ก็แวะทานกันได้นะคะ ร้านเปิดถึงหนึ่งทุ่มนะทุกคน หรือว่าลองเช็คเวลาเปิดปิดกับทางเพจอีกทีก็ได้นะคะ โอเค เราไปพาแม่ไปแวะไหว้พระกันต่อนะคะ ตอนนี้ก็คือตัวแน่นมากแล้วก็อิ่มมากๆ เดี๋ยวไปกันค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณหนึ่งทุ่มนะคะ เรามาถึงกันแล้วที่เทวสถานพระพิฆเนศเขาค้อเพชรบูรณ์ค่ะ นี่
เสาร์ที่สิบแปดจะตรงกับวันที่บูชาพระแม่คาถากุเวนซึ่งเกี่ยวกับเรื่องเงินทอง จึงจุดประทีปดีปาวรีเป็นแถวดีปาหรือทีปะแปลว่าประทีปคือแสงไฟ วรีหมายถึงว่าเป็นแถวจึงจุดประทีปให้เป็นแถวเพื่อต้อนรับใครที่ติดประดับ
เป็นแถว เป็นแถว
ยาวอย่างนี้ก็พระแม่ลักษมีก็จะเข้าบ้านเมื่อใดที่พระแม่ลักษมีสถิตอยู่ที่บ้านเคหสถานคนใดบ้านนั้นจะรุ่งเรืองร่ำรวยตลอด
อืม
วันที่ยี่สิบใช่ไหม
ทั้งปี ที่จริงตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ยี่สิบเอ็ด แต่วันที่ยี่สิบคือวันสำคัญ
อืม
นี่ของใช่ไหมนะ